โอเคครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย แหมนึกว่ารายการวัดดี้ โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมถูกต้องและที่นี่ Allright Caster อย่างที่เรารู้กันครับ สิบสี่ T Team of the Season มันมาแล้วฮะ อย่ารอช้าครับ จัดไป นี่ไง ปีนี้มันจะมีเหมือนเขาบอกว่ามันจะมีทั้งหมด เก้าสิบ ชื่อเท่านั้นนะฮะ ก็ผมว่าเดี๋ยวรอดูแพ็คก่อนแล้วกัน นี่ฮะซัวเรส เจ็ดสิบแปด เอ็ม นี่ขอตัวแบบเนี่ยพ็อกบาอะไรก็ได้เนี่ย มาครับ แต่ทำไมผมรู้สึกว่าดวงผมมันเหี้ยๆว่ะช่วงเนี้ย ไงเดี๋ยวไป โอ้โห นั่นไง ชาลีออสตินไอชิบหาย ไป นาวโด เนี่ย ไอ ดี หลักเป็นแบบนี้ตลอดเลย เซ็งเว้ย โอเคครับ เราไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับ มาถึง ไอ ดี ที่สองของผมกัน มา เรามาดูว่าวันนี้แบบ หก ชุดนี่เราจะได้โดหรือเปล่า โดโซเลสจะมาให้ผมหรือเปล่า ไหนเราจัดสักนิดหน่อยแล้วกันมา สักยี่สิบตัวมันไม่เกี่ยวหรอกครับ มันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ การออกอยู่แล้ว ตามที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าก็เป็นขวัญกำลังใจนิดนึงแล้วกัน นะ ไอคลิปหายหายไปในตัววะ เวรกรรม นี่นี่นี่ โอเค ตัวนี้ close มามามา ไป อึบอือหือน่าเย็นลบเป็น ทำไมไอดีหลักกูไม่ได้แบบนี้วะ ที่สองครับ อือหือ ชื่ออะไรนะ ปาเลโจ ตัวนี้คนนี้ก็เก่งนะฮะ โอเค ไป ไอ ดี ต่อไปกันเลยครับ โอเคครับผมมาถึง ไอ ดี สุดท้ายของผมละ มามามาเรามา นี่ก่อน top ร้อยก่อน top ร้อยศูนย์แปดเล่นๆไปฮะ โอเค ดิสแตง ก็น่าจะเหี้ยอยู่ครับ อืมเอาออกสักสี่ตัวแล้วกัน ตัวแพงๆไปมาติด มา มาให้พ่อหน่อยเถอะนะ โรนัลโดนะ นะ นะ อึ๊บ โอ้โหนะจะเมียคลาย อ้อ ไม่เอานะ ใบสุดท้ายครับ กด หกใบ เจ๊ง โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Hello from the other side.